ที่บ้านเราเนี่ยมันพูดยากนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามรณรงค์นะครับ ให้งดการทานดิบ ก็ โดยหลักๆก็คงเป็นเบื้องต้นทีนี้ผมสงสัยตัวรายบุคคลเนี่ยก็จะเห็นว่า incubation period ของแต่ละบุคคลเลยนะ ถ้าได้ดีก็คือว่า
แล้วก็6คนที่ เป็นแล้วก็6คนที่ เป็นเขาก็สุขภาพดีทุกคนเนี่ยค่ะ
ก็สุขภาพดีก็ไม่เป็นไรครับ
เขาก็สุขภาพดีทุกคนเนี่ยค่ะ
ก็สุขภาพดีก็ไม่เป็นไรครับ
อาจารย์เข้าสู่ ฐานข้อมูลที่เราเก็บครับจาก
เสวนาก่อนนะ เดี๋ยวผมขอ เอาตามสบายคุยกัน
เมื่อ ที่บอกว่าเราพาท่านสจไปดูตั้งแต่ด่านที่โรงพยาบาลภูซางแล้วก็เรามามันเลยช้าก็เลยขอโทษที่ต้องส่งเขต
ก็ในการป่วยครั้งนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของอาการอาหารเป็นพิษนะครับ มี อาการถ่ายเหลวนะครับ แล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนปวดมวนท้องนะครับ คนไข้มีทั้งหมด 97 รายนะครับก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ภูกำยาวนะครับอยู่ส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอภูกำยาว แล้วก็ มีที่อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ มีคนไข้ที่มีอาการหนักต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย ที่โรงพยาบาลพะเยา 8 คนนะครับ 8 ราย แล้วก็ที่โรงพยาบาลพะเยารามอีก 5 รายนะครับ แต่ว่าอาการผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็กลับบ้านแล้ว นะครับยังเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลไม่กี่รายนะครับ ตอนนี้ยังหาสาเหตุของเชื้อนะฮะต้องรอผลเพาะเชื้ออยู่นะครับ แล้วก็ทางพื้นที่นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทางส่วนรพสตนะครับ ส่วนท้องถิ่นนะครับ รวมทั้งปศุสัตว์เนี่ย ก็ได้ไปตรวจนะครับ ไป จัดการทำความสะอาดนะครับ ทั้งร้านค้านะครับ แล้วก็ ดูแลเรื่องของโรงฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็ ดูแลคนไข้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็จึงพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาการก็ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ หายเกือบหมดแล้วครับผม
ส่วนในของการเพาะเชื้อนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่
ต้องรอพรุ่งนี้เช้าครับ ประมาณ 48 ชั่วโมงครับ ก็คือจากเมื่อคืนก่อนก็จะใช้เวลา 48 ชั่วโมงหลังจากที่เราเอาเข้าตู้เพาะก็จะทราบผลว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เพาะเชื้อไปทั้งหมดประมาณ 8 ราย นะครับ ก็ยังไม่ทราบผลเพราะต้องรอพรุ่งนี้เช้าประมาณพรุ่งนี้เช้าครับถึงจะรู้ผลครับ
ครับจากการที่ทีมสอบสวนโรคของทางสจเข้าไปดู ท่านประเมินได้ไหมว่า ลักษณะของอาการลักษณะแบบนี้จะ
ต้องเรียนก่อนว่าที่นี่เป็นเนื้อกระบือนะครับเนื้อควายเนาะแล้วก็ ในการที่จะ ตรวจเราพบว่าเนี่ยก็จะคน ที่ขายเนี่ยมีอยู่สองเจ้านะครับแต่ว่าฆ่ามาจากที่โรงฆ่าสัตว์นะครับแล้วก็ปศุสัตว์ได้รับการ สัตวแพทย์ได้รับการตรวจแล้วตรวจกระบือแล้วด้วยนะครับก่อนว่าสแตมป์มาว่าผ่านแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไปเราก็ใช้โรงฆ่าสัตว์ของทางส่วน อำเภอเมืองนะครับซึ่งก็ เป็นมาตรฐาน นะครับของอำเภอเมือง ในส่วนของ ร้านเอง ก็ดู เรียบร้อยดีนะครับมีห้องแอร์นะครับเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือน่าจะเป็นปัญหาคือเรื่องของการกินดิบ นะครับการกินดิบเพราะทุกคน เกือบ 100% เลยนะครับที่มีอาการเนี่ยก็คือทานดิบทำเนื้อควายดิบก็เอาไปลาบใส่เลือดใส่ ดีใส่เพี้ยอย่างเงี้ยครับก็ทานดิบนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าที่หลักๆก็คือเรื่องของการควรจะปรุงให้สุกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วงนี้อากาศร้อนนะครับปรุงให้สุกแล้วก็ต้องทานทันที นะครับเก็บไว้นานก็ไม่ได้เพราะว่าอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยเชื้อจะเจริญไวมาก ในช่วงนี้นะครับก็คือในเรื่องของ อยากให้ทานสุกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อยากให้ทานปรุงปุ๊บทานทันทีนะครับไม่เก็บไว้ในมื้อต่อไปอันนี้ก็คือความอันตรายอันที่สองก็คือ การไปเดินตลาดไปซื้อของเนี่ยครับก็ควรที่จะต้องใส่ หน้ากากอนามัยนะครับ ส่วนที่3ก็คือในส่วนของร้านค้าเองเนี่ยนะครับที่จำหน่ายเนื้อพวกนี้ก็อยากจะ เชิญชวนให้ใส่ถุงมือนะครับให้ใส่ถุงมือนะครับขณะที่ชำแหละ นะครับขณะที่ขายนะครับเชิญชวนให้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย ตามหลักเกณฑ์ของประกาศจังหวัดพะเยานะครับก็อยากให้ทำอย่างเข้มข้นครับเพื่อที่จะว่า <coughs> เพื่อที่ เชื้อเนี่ยจะได้ไม่แพร่กระจาย นะครับ